พี่น้องครับสวัสดีครับสดแต่เช้ามาถึงพี่น้องทุกท่านนะครับในวันนี้ด้วยกันนะครับหัวข้อวันนี้คือทุกอย่างล้วนมาจากใจ ย้ำอีกครั้งทุกอย่างเนี่ยล้วนมาจากใจ สุภาษิตข้อฮิตมากเลยบทที่สี่ข้อยี่สิบสามเขียนว่า จงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำนั้นออกมาจากใจ Above all else เขาบอกว่า guard guard your heart for everything you do flows from it พี่น้องครับ วันหนึ่งก็มีเพื่อนส่งข้อความบางอย่างมาให้กับผมผมอ่านดูแล้วเออมันดีนะ มันเกี่ยวอะไรกับหัวใจพอสมควรก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกับพี่น้อง เขาเริ่มต้นอย่างนี้บอกว่า ความผูกพันไม่ได้สร้างด้วยเวลา แต่สร้างขึ้นมาด้วยความรู้สึกดีๆต่อกัน อ่านี่อันนี้คิดสักครู่นะครับ เขาบอกว่าความผูกพันน่ะไม่ใช่ว่าอยู่กันนานต้องผูกพันเสมอไปนะครับบางคนอยู่กันหลายปีแล้วไม่ผูกพันกันเลยนะครับ ความผูกพันไม่ได้สร้างขึ้นด้วยเวลาแต่สร้างขึ้นด้วย ความรู้สึกดีๆที่มีต่อกัน อันดับแรกนะครับพี่น้องใส่ใจนะครับ วันนี้เราอยู่กับใคร และเขาได้ความรู้สึกดีๆจากเราไหมครับ ถ้าไม่นะครับต่ออยู่กันนาน บางคนอยู่ในบ้านเลยกันตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวันตายยังไม่ซาบซึ้ง <laughs> ผูกพันคนในบ้านเลย ลูกบางคนไม่เอาพ่อแม่เลยครับเพราะเขาไม่ผูกพันกับพ่อแม่ พี่น้องไม่ผูกพันกันเลยไม่ดีนะครับไม่เกี่ยวว่าคุณอยู่บ้านเดียวกันอยู่ที่ทำงานเดียวกันออฟฟิศเดียวกันโบสถ์เดียวกันมานานขนาดไหนไม่ผูกพันเลยนะครับถ้าอย่างนั้นไม่ดีครับต้องมีความผูกพันนะครับอันดับแรกนะ อันดับแรกข้อเตือนใจไว้ที่หนึ่งต้องมีความผูกพัน และความผูกพันนี้จะเกิดมาจากไม่ใช่เวลา ช่วงเวลาระยะเวลาความกว้างความยาวเวลาแต่เกิดจากความรู้สึกดีๆต่อกัน อย่าลืมนะครับถ้าต้องการความผูกพันนะครับสร้างความรู้สึกดีๆต่อกันนะครับประการที่สองบอกว่า ทุกชีวิตล้วนมามีจุดยืนของตนเอง มีภาระหน้าที่แตกต่างกันไป แต่ที่เหมือนเหมือนกันก็คือคุณค่าความเป็นคน พี่น้องครับสำคัญนะใส่ใจนะครับว่า คนเราเนี่ย มันมีคุณค่า ไม่ว่าจะเกิดมาจนหรือรวยมีคุณค่า ทองก็คือทองใส่ผ้าคีริ้วก็คือทอง นะครับหรือจะใส่ถังขยะก็คือทอง ใส่ ผ้าแพรอย่างดีก็คือทอง ล้อมเพชรอย่างดีก็คือทอง แต่บางคนเนี่ยเขาอาจจะเป็นทองที่คนไม่เห็นคุณค่าก็แต่พระเจ้าเห็นนะครับเพราะว่าทุกคนที่พระเจ้าสร้างมามีคุณค่าดุจทองนะครับ นั้นเราไม่เห็นคุณค่าของเขาเพราะเขาอยู่ห่อหุ้มด้วยผ้าขี้ริ้วนะหรืออยู่ในถังขยะอยู่ในโคลนตมเนี่ยถ้าจะไปดูถูกเขาเขามีค่าอยู่เสมอในสายพระเนตรของพระเจ้าเพราะนั้น อันที่สองครับใส่ใจนะครับทุกชีวิตเนี่ยมีจุดยืนของตนเองมีภาระหน้าที่ของตนเองแตกต่างกันนะครับแต่ว่าที่แน่นอนคุณค่าความเป็นคนเหมือนกันครับ สามก็คือ ไม่มีใครที่ทำถูกใจคนได้ทุกอย่าง อาจจะมีการเผลอพลั้งบ้างหรืออาจจะมีการผิดพลาดบ้างดังนั้น อย่าถือสา จงรักกัน จงมองหาข้อดีและให้อภัยในข้อเสียของกันและกัน จำไหมครับไม่มีใคร perfect สมบูรณ์แบบครับโอกาสผิดพลาดมีครับนะโอกาสพลาดพลั้งมีครับผมก็มีโอกาสพลาดพลั้งครับพี่น้องก็มีโอกาสพลาดพลั้งครับทุกคนมีโอกาสพลาดพลั้งหมดเลยผู้นำก็มีโอกาสพลาดพลั้งสมาชิกก็มีโอกาสพลาดพลั้งพ่อแม่ก็พลาดพลั้งได้ลูกก็พลาดพลั้งได้ฉะนั้นอย่าถือสานะครับ ถ้าถือสาก็ตายแน่นอนครับไอ้ไอ้คนในพลาดพลั้งมันพลาดพลั้งทุกวันเลยครับถ้าเราถือสาทุกเรื่อง ประสาทมันช็อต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 จะตายเอาเลยครับดังนั้นหัดมองข้ามบ้างนะครับก็พูดยังไงว่าให้เข้าใจความจริงของชีวิต ไม่มีใครทำถูกใจทุกเรื่อง ไม่มีใครทำทำถูกต้องทุกอย่างเพราะผมก็มักจะเห็นว่าคนเนี่ยชอบว่าคนอื่นเวลาผิดพลาดแต่เขาไม่เคยรู้สึกตัวตอนเขาผิดพลาดเลยนะครับเพราะเอิญเราอยู่ในเหตุการณ์เราเห็นว่าเออมีคนในกอทำผิดพลาดในขอว่าในกอแต่ต่อมาในขอผิดพลาดในขอไม่รู้ตัวว่าเขาผิดพลาดอะไร แต่ในคอทำผิดพลาดในขอจะว่าในคอ ไม่ดีเลยครับคนเราผิดพลาดได้เลยครับอย่าถือสาเลยมากมายเลยนะครับให้อภัยกันได้ให้เถอะมองหาข้อดีกันหน่อยหนึ่ง ประการที่สี่ครับก็คิดวันนี้ ชีวิตของเราจะมีสุขหรือทุกข์ล้วนอยู่ที่ความคิด นะครับหรืออยู่ที่ใจ ผมว่าคนเราส่วนใหญ่ที่มีความทุกข์ผมว่าร้อยคนเนี่ย เก้าสิบเก้าคนเนี่ยมันมาจากใจนั่นนะมาจากความคิด ถ้าคนเรารักกันนะมันก็มองข้ามกันได้ถูกต้องไหมครับพวกเราก็มองข้ามได้ใช่ไหมแต่พอไม่พวกเรามันมองไม่ได้เลยนะข้ามไม่ได้เลยดังนั้น ชีวิตเราทุกอย่างนะครับสุขทุกข์อยู่ในความคิด ด้วยเหตุนี้มีคำเตือนสติบอกว่าถ้าเอาแต่คิดลบ คงจบไปตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ถ้าเอาแต่หาร คงเพิ่มอะไรไม่ได้อีก ถ้าเอาแต่คูณ บางทีก็มากไป ถ้าเอาแต่บวกนะครับ ด้วยนะอะไรก็แต่ถ้าบวกหรือลบก็แย่ถ้าบวกด้วยใจ นะที่เมตตาใจที่เข้าใจความสุขก็จะเกิดขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วเราควรจะบวกอะไรคิดในใจนะครับข้อเตือนสติก็คือว่า อย่ารีบเชื่อในสิ่งที่เรายังไม่เห็น หรือยังไม่ได้ยินกับหูหรือแม้แต่สิ่งที่เราเห็นด้วยตาได้ยินกับหูก็ตามอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับเพราะ เอ ไอ ทำได้หมดเดี๋ยวนี้นะครับทำได้หมดเลย ประการต่อมาครับ อย่าด่วนสรุปอะไรเร็วเกินไป เขาบอกว่าน้ำใส ใช่ว่าจะไม่มีพิษ คนสนิทใช่ว่าจะไม่หักหลัง โอ้สำคัญมากเลยนั่นอย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆนะครับไม่น่าเชื่อนะน้ำใสคิดว่าสะอาดนะไม่นะครับมีพิษได้นะครับ และคนสนิทก็อาจจะหักหลังได้นะครับไม่แน่นอนดังนั้นอย่าด่วนสรุปอะไรเร็วเกินไปว่าไอ้นี่มันแย่ไอ้นี่มันผิดไอ้นี่มันดี อ่านี่คนเราเราปกป้องคนเราหมดเลยมันดีอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับผมอยู่ในเหตุการณ์เยอะแยะที่ว่าคนบางคนเนี่ยหน้าตาซื่อใสเป็นคนดีและเราก็ปกป้องเขาแต่ความจริงปรากฏว่าเขาไม่ได้ซื่อใสอย่างที่ว่าในภายใน เขาทำไม่ถูกต้อง และคนบางคนเราคิดว่ามันเลวแน่นอนแย่แน่นอนผิดแน่นอนแต่ตรงกันข้ามครับเขากลับไม่ได้เป็นที่เราคิดเอาไว้จากภายนอกดังนั้นอย่าด่วนสรุปอะไรลงไปประการต่อมาครับ จงรักษาใจนะครับและความคิดของเราไว้ให้ดีอ่ากลับมาที่หัวข้อวันนี้เราอ่านได้พระคัมภีร์ตอนต้นว่าจงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใดเพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำนั้นออกมาจากใจและด้วยเหตุนี้เองจงรักษาใจนะครับหรือความคิดบางทีสลับกันครับบางทีก็ใช้ใจใช้ความคิดใช้ใจใช้ความคิดเนี่ย ในพระคัมภีร์ใช้คำว่าใจกับความคิดสลับไปสลับมาหลายครั้ง จงรักษาใจหรือความคิดเราให้ดี เพราะทุกอย่างในชีวิตของเราเริ่มต้นมาจากใจ เมื่อใจเราเย็นสงบ อะไรก็สวยงาม เมื่อใจของเรางามอะไรก็ล้ำเลิศ เมื่อใจของเราสูงคิดอะไรก็ประเสริฐ เมื่อใจของเราดีไม่ว่าอะไรอะไร ก็จะเกิดได้อย่างสบายๆ เพราะเราใจดี พี่น้องครับ ดังนั้นจงหมั่นดูแลรักษาใจของเรา จงหมั่นดูแลรักษาความคิดของเราไว้เสมอ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเหมือนที่เรากลับไปอ่านพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบสาม ซึ่งอาจจะมีแปลหลายเวอร์ชันแต่ว่าเวอร์ชันนี้อยู่ในเวอร์ชัน ที เอ็น ซี วี บอกว่าที่สำคัญที่สุด อ่าที่สำคัญที่สุด จงระแวดระวังใจของเจ้า เพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำล้วนไหลออกมาจากใจ Guard your heart more than anything else because the source of your life flows from it พี่น้องครับ ทุกอย่างไหลมาจากใจ ถ้าวันนี้ใครทำอะไรออกมาไม่ดีมันออกมาจากใจที่ไม่ดี ถ้าใครพูดอะไรไม่ดีออกจากใจที่ไม่ดี พี่น้องอะไรครับถ้าถ้าวันนี้ท่านพูดไม่ดีท่านคิดไม่ดีท่านด่าใครว่าใครตำหนิใครวิจารณ์ใคร แต่ทำอะไรดีนะครับมันออกมาจากใจประเภทไหน นั่นขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับให้วันนี้เรารักษาใจของเรามันดูแลรักษาดวงใจของเราล้างหน่อยล้างบ้างล้างบ่อยๆเหมือนผมมีบ่อน้ำสกปรกเป็นประจำต้องล้างบ่อยๆนะถ้าล้างใจ สะอาดทุกอย่างที่ออกจากใจก็จะสะอาดเช่นเดียวกันขออวยพรทุกคนครับให้มีใจสะอาดทุกคนรับผลที่ดีจากใจสะอาดของเราทุกคนครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ พี่น้องครับผมเชื่อว่าท่านเป็นคนใจกว้างและท่านคงจะเชื่อมั่นว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับบัดนี้เราทั้งหลายร่วมกันสร้างสุขให้กับตัวเองและสังคมด้วยการร่วมกันแบ่งปันความรักภายใต้ชื่อว่า Share the Love Forward บัดนี้ขอพระเจ้าดลใจท่านนะครับให้มีส่วนร่วมด้วยการถวายทรัพย์ของท่านเพื่อช่วยทำให้ความรักนี้ถูกส่งต่อไปอย่างไม่มีขีดจำกัดท่านสามารถถวายได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับเชื่อว่าพระเจ้าได้เกียรติคนรับมีความสุขและเรามีความยินดีครับขอพระเจ้าอวยพร